สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Casio Duro สีใหม่เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกา Casio Duro เนี่ยนับว่าเป็นหนึ่งในตัวเทพของแบรนด์ Casio เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเป็นเรือนที่แบบมีตำนานเยอะนะฮะ มันเริ่มมีความโด่งดังเนี่ยจากการที่มหาเศรษฐีอย่างบิลเกตนะครับเขาก็เอาเรือนนี้ที่แบบเป็นรุ่นหน้าดำเนี่ยไปใช้งานนะครับ แล้วก็ออกสื่อให้เราเห็นอยู่บ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นนาฬิกาที่มีความโด่งดังไปโดยปริยายนะฮะ เพราะว่าแบบมีการออกสื่อที่คนเห็นเยอะมากๆนะครับ โดยที่แบบไม่ต้องโปรโมทอะไรเลยนะครับ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ย Casio Duro มันจะมีออกมาแล้ว 2 รุ่นนะฮะ รุ่นแรกเนี่ยคือรุ่นคลาสสิกมาตรฐานเลยนะครับ หน้าดำเรียบๆนะฮะ แล้วก็มีตัวปลาอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยอีกสักพักหนึ่งนะฮะเขาก็มีการออกรุ่นที่ 2 ออกมานะครับ โดยที่รุ่น2เนี่ยมันก็จะเป็นคู่สีใหม่ๆนะครับ มีการเล่นคู่สี two-tone บนขอบ bezel บ้างนะครับ แล้วก็จุดที่สำคัญที่สุดของรุ่น2เนี่ยคือเขามีการตัดตัวปลาออกไปนะฮะ คือจากที่ผมอ่านมานะเขาบอกว่าในรุ่น2อ่ะเหมือนว่าลิขสิทธิ์ของการใช้โลโก้ปลาตัวนี้มันจะแบบหมดลงแล้วนะครับเขาก็เลยมีการเอาปลาออกไปนะครับแล้วก็ทิ้งไปแค่สเปคการกันน้ำเรียบๆเลยนะครับดูโล่งๆเลยนะซึ่งพอมีการเอาปลาออกไปนะครับ Casio เนี่ยก็เหมือนว่าจะได้รับ feedback ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะซึ่งอย่างแฟนๆของช่องเราเองเนี่ยหลายๆคนก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าพอมันไม่มีปลาแล้วอะมันโล่งมากนะครับคือไอ้การที่มีปลาแบบนี้มันทำให้นาฬิกามันดูมี detail แล้วก็มันดูเป็น Casio Duro จริงๆอ่ะมันอาจจะเกิดจากการที่เราติดตานาฬิการุ่นแรกที่มันมีปลาไปแล้วก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่รู้แหละนะครับยังไงมันคุ้นตาไปแล้วอ่ะพอเอาปลาออกไปนะฮะรุ่น 2 กระแสก็เลยแบบจริงๆเหมือนจะต้องดีมากนะเพราะว่าคู่สีน่าสนใจมากนะครับแต่กลับกลายเป็นว่ามันอาจจะยังไม่ได้เปรี้ยงอย่างที่คิดนะฮะคือมันก็ขายได้แหละนะครับแต่ว่าก็จะมีเสียงบ่นออกมาเป็นระยะระยะนะครับว่าแบบโอ้ไม่น่าเอาปลาออกเลยอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยพอกลับมาเนี่ยในรุ่น 3 นะฮะผมเรียกว่าอันนี้เป็น Gen 3 แล้วกันนะครับเขาก็เลยมีการเอาตัวปลาเนี่ยกลับมาแล้วนะครับก็ไม่รู้แหละนะฮะว่าจะไปต่อสัญญาหรือว่าไปทำอะไรอีท่าไหนเนี่ยทำให้ปลามันกลับมาได้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็กลับมาแล้วจนได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ Casio Duro เนี่ยมันจะกลับมามีความคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าการกลับมาคราวนี้เนี่ยเขาก็มีคู่สีใหม่มาด้วยนะครับโดยหนึ่งในสีที่ผมว่าน่าสนใจมากนะฮะก็คือคู่สีที่แบบขอบ bezel เป็นแบบสีเขียวแบบนี้นี่เองนะครับโดยที่เฉดสีแบบนี้ทางฝั่งนาฬิกา Rolex นะฮะเขาก็จะเรียกว่าเป็น Starbucks นะครับเพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับโลโก้ Starbucks นะที่มีขอบด้านนอกเนี่ยเป็นสีเขียวๆแล้วก็ด้านในเนี่ยเป็นสีดำๆมี detail อะไรแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาลง detail ทีละส่วนกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากหน้าปัดก่อนเลยนะฮะตัวหน้าปัดเนี่ยด้านในเป็นสีดำที่มีความ sunburst ประมาณนึงนะครับไม่ได้เป็นดำเงาเงาเรียบๆอะไรนะฮะหมุนไปหมุนมาเนี่ยเห็นเป็นริ้วเทาๆวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้นะถือว่าสวยดีนะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่ามีปลากลับมาแล้วนะฮะการที่มันมีปลาเนี่ยมันก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันมีจุดที่แบบเป็นโฟกัสสายตาจริงๆนะครับเดิมทีตอนที่มันโล่งๆนะเอาปลาออกนะฮะมันจะเป็นนาฬิกาที่หน้าปัดดูเรียบร้อยมากนะดูมินิมอลดู clean clean อะแต่พอมีปลาปั๊บนะฮะเวลาเรามองหน้าปัดนะตาเราอ่ะมันจะไปสังเกตที่ปลาตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งมันก็เป็นหนึ่งใน signature อย่างหนึ่งของ Duro เลยนะฮะที่แบบมีมันก็โอเคแหละมันก็มีจุดสังเกตดีอ่ะแล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ ส่วนเข็มวินาทีเนี่ยให้มาเป็นคู่สีแดงนะครับซึ่งถือว่าโอเคนะตัดกับสีเขียวด้านนอกได้ดีเหมือนกันนะครับส่วนตัว lume เนี่ยมีมาให้บน marker นะครับบนเข็มชั่วโมงเนี่ยมีให้หมดเลยนะฮะแต่เป็น lume ที่ต้องบอกเลยว่าอย่าไปพึ่งพามากนะครับมีการฉาบมาบางๆนะฮะเพราะว่าไม่ได้แบบมีการเติมบ่าของตัว marker ให้แบบมันหนาแล้วก็ถม lume ลงไปเยอะเท่าไหร่นะครับเหมือนแบบฉาบแค่บางๆเลยให้พอมันพูดได้ว่ามันมี lume นะครับดังนั้นการเข้าที่มืดเนี่ยไม่ได้ดีอะไรมากนะฮะส่วนกระจกเนี่ยก็เป็น mineral crystal นะครับยังไม่ได้เป็น sapphire นะคือถ้าเกิดเป็น sapphire นะโอ้โหสเปคจะแบบเทพเกินไปละนะครับซึ่งการตัดแสงกระจกเนี่ยทำได้ค่อนข้างจะโอเคนะฮะอาจจะยังไม่ได้เคลียร์กิ้งมากนะครับแต่บางมุมเนี่ยก็เห็นหน้าปัดด้านในได้ค่อนข้างจะชัดเลยทีเดียวนะครับคือมันเป็นหน้าดำด้วยแหละนะครับมันก็จะเห็นเงาเงาอย่างเงี้ยนะครับเงา object สะท้อนรอบข้างอยู่บ้างนะฮะเห็นผมโบกมือไปมาแบบนี้นะครับแต่ภาพรวมถือว่าโอเคนะครับยอมรับได้นะฮะถัดออกมาด้านนอกเนี่ยเป็นขอบ bezel นะครับที่ให้มาเป็นสีเขียวนะฮะเป็นสีเขียวที่ออกแบบไม่ได้ธรรมชาติมากอ่ะออกมีความแบบเย็นๆหน่อยนะครับซึ่งเป็นเฉดที่ผมว่าโอเคนะมีความเย็นๆนะครับมีความติดฟ้าๆนิดนึงนะฮะไม่ได้เป็นเขียวที่แบบเขียวเหมือนอย่างเงี้ยนะครับเหมือนต้นไม้เท่าไหร่นะฮะอันนี้เป็นเฉดที่ผมชอบนะปกติผมจะไม่ชอบนาฬิกาที่แบบมันเขียวใบตองหรือว่าเขียวอมเหลืองเท่าไหร่นะครับส่วนการทำสีเขียวมาเนี่ยผมว่ามันยังมีความแบบซีดๆอยู่บ้างนะฮะคือมันเป็นขอบอลูมิเนียมแหละนะครับดังนั้นเนี่ยการเคลือบสีเนี่ยมันก็ไม่เท่าเซรามิกอยู่แล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะมีความแบบเป็นอลูมิเนียมย้อนยุคนิดนึงอ่ะมันจะเป็นเขียวที่มองแต่หลายมุมเนี่ยจะติดสะท้อนแบบขาวๆดูแบบมีความจางๆนะฮะคือต้องบางมุมเท่านั้นอ่ะถึงจะเห็นเป็นเขียวที่มีความสดๆนะครับอันเนี้ยในกล้องนะฮะผมปรับแสงให้แบบใกล้เคียงกับของจริงมากๆแล้วนะครับเพื่อนๆลองดูได้นะว่าเฉดมันออกมาประมาณนี้นะครับเราโอเคกับมันไหมนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าโดยรวมสวยไหมนะฮะเข้ากับนาฬิกาหน้าปัดดีไหมเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะฮะสอบผ่านสำหรับผมนะครับส่วนตัวขอบ bezel เนี่ยสามารถหมุนได้1ทิศทางนะครับแล้วก็มีความหนักแน่นมีความแบบแข็งกำลังดีนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงว่ามือเราจะไปโดนแบบมันหมุนเองอะไรเท่าไหร่นะครับถือว่าโอเคมากเลยนะฮะส่วนตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นเครื่องควอตซ์นะครับเม็ดมะยมเนี่ยเป็นแบบ screw down crown ด้วยนะครับคลายเกลียวออกมาก่อนนะฮะแล้วก็ดึงออกมาที่นึ่งหมุนลงนะฮะเป็นการตั้งช่องวันที่นะครับช่องวันที่เล็กมากนะอันนี้ผมชอบเลยนะครับมันดู balance ดีนะฮะไม่กวนตาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับใช้เสร็จปั๊บก็หมุนเกลียวกลับเข้าไปแบบนี้นะฮะส่วนดีไซน์ของตัวเรือนเนี่ยก็มาแนวแบบ diver มากๆนะฮะเป็นทรงมาตรฐานนาฬิกาดำน้ำอยู่แล้วนะครับคุณภาพก็ถือว่าโอเคนะเป็น stainless steel ที่มีความตันๆดีนะฮะการเชื่อมระหว่างส่วนขัดเงาขัดด้านเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะฮะอาจจะยังไม่ได้คมมากนะแต่ถือว่าโอเคเนียนตาดีนะครับแล้วก็เพื่อนๆลองดู texture การขัดเงามานะอันเนี้ยผมว่าทำได้ดีกว่านาฬิการาคาแบบ 3-4 พัน 4-5 พันหลายๆเรือนอีกนะครับผิวเนี่ยมีความเรียบดีเลยนะฮะแล้วก็ส่วนขัดเงาเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะละเอียดประมาณนึงเลยอะนะครับคุณภาพนี่คือโอเคมากส่วนฝาหลังเนี่ยก็มาแบบเรียบๆแบบนี้นะครับมีโลโก้ปลาเนี่ยอยู่ตรงกลางด้านในแบบนี้นะฮะอันนี้สติ๊กเกอร์มันบังไว้อยู่นะครับแล้วก็มีสเปคต่างๆบอกไว้นะครับส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือการกันน้ำนะฮะเรือนเนี่ยทำได้20 บาร์นะครับหรือว่า200 เมตรเลยนะ ดังนั้นเนี่ยจะเจอน้ำจริงจังนะครับแช่น้ำทำความสะอาดหรือว่าเอาไปว่ายน้ำเนี่ยก็ยังได้นะครับแต่เรือนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เหมาะกับการเอาไปดำน้ำมากนะฮะยิ่งถ้าเกิดเป็นการดำน้ำลึกๆนะครับเพราะว่าตัว lume เนี่ยมันยังแบบไม่ได้เรืองแสงมาช่วยเรามากเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยก็เหมือนเป็นกิมมิคในการดำน้ำที่แบบไว้ใจได้อะว่าเจอน้ำอะไรยังไงปั๊บไม่เข้าแน่นอนนะฮะแต่อาจจะยังไม่ใช่นาฬิกาดำน้ำจริงจังขนาดนั้นนะครับส่วนขนาด case size เนี่ย Duro มันจะประมาณ 44 มิลนะครับเนี่ยวัดออกมาก็ประมาณนี้นะฮะ43 ปลายๆนะครับเกือบๆ44นะครับความหนาเนี่ย 12.1 นะครับส่วน lug to lug เนี่ยถือว่าโอเคมากนะถ้าเทียบกับ case size นะฮะออกมาประมาณ 49 นะครับซึ่งปกตินาฬิกา 44 มิลเนี่ย lug to lug มันจะเกิน 50 มิลนะฮะแต่เนี่ยถือว่า lug to lug คือไม่ได้กลางมากเลยนะครับส่วนน้ำหนักเนี่ยลองวัดกันดูสักหน่อยนะฮะออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 92 กรัมนะครับโอเคนะไม่ได้หนักมากนะครับเพราะว่าสายเนี่ยมันก็มาเป็นสายยางด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะไปหนักแค่ตัวเรือนแหละนะครับตัวสายเนี่ยถือว่าเบาๆสบายๆเลยนะฮะส่วนตัวสายยางเนี่ยเป็นสายที่มีความแข็งๆประมาณนึงนะครับไม่ได้เป็นยางซิลิโคน soft ๆนุ่มๆหรือว่ายางแบบเทพๆอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ย detail เขาจะมีการเสริมบ่ามาแบบนี้นะฮะก็จะทำให้นาฬิกาเนี่ยดูมีความตันๆสมบุกสมบันดูหนาๆมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งอันนี้จริงๆผมแอบไม่ชอบนะเพราะว่านาฬิกาเนี่ยมันใหญ่อยู่แล้วนะครับ 44 มิลเนี่ยยังไงมันเต็มข้ออยู่แล้วแหละนะครับดังนั้นคนข้อมือเล็กอ่ะพอมาเจอสายแบบนี้นะฮะดูมันก็จะยิ่งดูหนาดูตันดูเต็มข้อมากเกินไปนะครับอันนี้ก็ได้อย่างเสียอย่างนะฮะมันดู Sport แหละนะครับแต่ว่าบางทีมันอาจจะดูเทอะทะไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับคือจริงๆง่ายๆนะมาเป็นสายแบบเรียบๆมาเลยนะฮะตรงๆเลยไม่ต้องมีการเยื้องบ่าออกมาแบบนี้มันก็โอเคเหมือนกันนะครับมันก็ดูใหญ่ดู Sport ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมอาจจะคอมเมนต์นิดหน่อยนะครับขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับผมใส่รูสุดท้ายพอดีเป๊ะนะฮะแล้วก็ Duro เนี่ยมันจะมีปัญหาหนึ่งที่ผมเคยพูดไปในหลายคลิปนะฮะคือสายเนี่ยเขาทำมายาวมากนะครับมันก็มีข้อดีสำหรับคนข้อมือใหญ่นะก็คือจะสามารถใส่เรือนนี้ได้ง่ายนะครับแต่ของผมอ่ะผมข้อมือเล็กนะฮะปลายสายเนี่ยผมเลื่อนมาสุดแล้วนะผมรัดได้แค่นี้เองนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาผมพลิกขึ้นมานะฮะก็จะเห็นสายชี้หน้าแบบนี้นะครับดูแบบไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะฮะถ้าเกิดข้อมือประมาณสัก 6.5 นิ้วเนี่ยอ่ะมันก็จะประมาณนี้นะครับมีการหลบๆไปบ้างแบบนี้นะครับหรือว่าข้อมือสัก 7 นิ้วเนี่ยมันก็จะแบบเนียนๆละนะฮะก็จะแบบไม่เห็นปลายสายละอันนี้ก็จะดูเนียนตากว่านะครับซึ่งตรงนี้แหละนะครับคนข้อมือเล็กนะถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับแต่ก็ลองดูนะฮะว่าลักษณะการชี้หน้าเรานะฮะลักษณะที่สายมันโผล่ออกมาแบบนี้มันก็อาจจะกวนตากวนใจอยู่บ้างนะครับเราโอเคกับมันไหมเนี่ยก็ลองตัดสินใจดูได้นะครับส่วน feeling การอยู่บนข้อก็เท่เลยนะฮะเป็นหนึ่งเรือนที่คู่สีเนี่ยก็ดูแบบเป็น Rolex Starbucks อะนะครับดังนั้นเนี่ยมองไกลๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะมีการทักผิดได้เหมือนกันนะครับความสวยงามความเข้ากันระหว่างสีเขียวกับสีดำเนี่ยโอเคอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าคู่สีแบบนี้นะต้องบอกไว้ก่อนว่ามันแต่งตัวไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะฮะ คือนาฬิกาที่แบบมันเป็นสีสีที่มันนอกเหนือจากสีดำขาวน้ำเงินอะไรแบบนี้ตระกูลพวกสีแดงสีเขียวอะเวลาเราใส่เสื้อที่แบบมันมีสีตรงข้ามกันอะหรือว่าสีมันไม่ได้ไปด้วยกันอะมันก็จะดูแปลกๆประหลาดๆนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่มีสีสันที่แบบมีความเฉพาะทางประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่เรื่องพวกนี้ผมพูดแบบกลางๆนะคือบางคนไม่ได้ซีเรียสเลยนะฮะเรื่องการที่นาฬิกาจะต้องเข้ากับเสื้อผ้าหน้าผมอะไรแบบนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับอันนี้เป็นแค่คำแนะนำเบื้องต้นเฉยๆนะครับคืออย่างผมอ่ะปกติผมใส่เสื้อแบบไม่ดำก็ขาวอยู่แล้วไงนาฬิกาไม่ว่าจะสีอะไรอ่ะมันไปได้หมดอยู่แล้วนะฮะผมเลยแบบไม่ค่อยซีเรียสมากนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองนึกภาพนะใส่เสื้อสีแดงเสื้อสีเหลืองอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เอานาฬิกาสีเขียวไปใส่อีกอะนะครับมันก็จะดูแบบโอ้โหสีครบเลยนะฮะแดงเหลืองเขียวนะครับอาจจะดูเยอะไปหน่อยนะฮะสำหรับบางกรณีนะครับก็ลองเลือกกันดูนะฮะส่วนสีแบบนี้ถ้าเกิดถามว่ามันแบบเรียบร้อยพอที่จะใส่ไปทำงานได้ไหมเนี่ยผมว่าได้นะไม่ได้เป็นสีสันที่มันดูจัดจ้านเกินไปแล้วก็ดูแบบไม่ได้สุภาพอะไรขนาดนั้นอ่ะมันโอเคแหละนะครับมันเป็นเขียวก็จริงอ่ะแต่ภาพรวมมันก็ยังดูดำๆดูทะมึนทะมึนนะฮะเป็นเขียวที่แบบมาแจมเท่านั้นน่ะไม่ได้แบบเป็นสายเขียวดูเขียวอร่ามอะไรขนาดนั้นนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับใส่เป็นนาฬิกาที่แบบใส่ไปทำงานหรือว่าใส่ทุกวันเนี่ยได้สบายๆนะครับซึ่งซีรีส์นี้หลายๆคนชอบเอาไปเปลี่ยนสายกันนะฮะคือเขาจะมีสายสแตนเลสเอามาเปลี่ยนกับเรือนนี้ขายแยกด้วยนะครับไม่ใช่ของทาง Casio โดยตรงนะแต่ว่าเป็นสาย After Market ที่ทำออกมาเนี่ยเพื่อใช้กับซีรีส์นี้โดยเฉพาะนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะฮะราคาสายเนี่ยอยู่ที่ประมาณแถวๆ1,000 บาทนะครับสายจะหน้าตาแบบนี้นะครับคือวัสดุเนี่ยอาจจะยังแบบไม่ได้เนียนมากนะฮะเท่ากับสายแบบราคาแพงๆนะครับยังดูมีความแบบไม่เรียบร้อยอยู่บ้างนะฮะความโค้งความเว้าเนี่ยจะเห็นว่าแบบมันไม่ได้เรียบเนียนมากนะแต่ว่าโอเคนะครับพอใส่ใช้งานได้นะฮะก้อมแกล้มได้สบายๆนะครับซึ่งเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูเลยนะฮะคือจริงๆ Casio Duro เนี่ยมันแอบใส่สายของ Seiko 5 Sport ได้นะครับแต่ว่าตัว lug เนี่ยอาจจะไม่พอดีกันนะฮะอย่างอันเนี้ยมันเป็นสายที่แบบเหมือนว่าผลิตมาเพื่อ Casio Duro โดยเฉพาะนะครับตัว A-Link เนี่ยมันก็จะเนียนๆหน่อยนะครับไม่ได้เกินมากนะแต่ถ้าเกิดเราเอา A-Link ของ Seiko 5 Sport มาใส่อ่ะมันจะยื่นๆหน่อยแล้วก็ดูแบบไม่ได้แบบพอดีเป๊ะนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าใส่ได้ไหมเนี่ยใส่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดให้แนะนำนะไปซื้อแบบสายเฉพาะทางของมันนะมาใส่แบบนี้จะดีกว่านะฮะออกมาแบบนี้เลยนะครับโอ้โหนะครับผมว่าพออยู่กับสายเหล็กนะหลายๆคนต้องแบบมีความสะเทือนแน่นอนนะฮะดูดีกว่าสายยางเยอะนะครับคือสายยางเนี่ยผมไม่ใส่อยู่แล้วเพราะว่ามันยาวนะครับยังไงผมก็ใส่ไม่ได้นะฮะดังนั้นเนี่ยพอมากับสายเหล็กแบบนี้นะครับโอ้โหดูแบบเป็นนาฬิกามีราคามากๆนะฮะยิ่งมองไกลๆเนี่ยนึกว่า Rolex Starbucks มาเองเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเอาแบบสังเกตใกล้ๆหน่อยนะก็ต้องบอกว่า end link มันก็เป็นเหล็กพับธรรมดายังไม่ได้เนียนมากนะครับอันนี้คือแบบก็ตามราคานะครับอย่าไปคาดหวังมากว่าแบบสายมันจะแบบเป็นเหล็กตันๆเทพๆเท่ากับสายราคา 4-5,000 อะไรแบบนี้นะฮะคือถ้าเกิดดูภาพรวมเนี่ยยังไงอันเนี้ยสอบผ่านอยู่แล้วนะครับสีสันสวยงามมากเข้ากับสายเหล็กแบบนี้มากๆเลยนะฮะขึ้นข้อกันหน่อยดีกว่านะครับออกมาก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ด้วยความที่ตัวเรือนมันใหญ่นะครับ case size มันก็ 44 มิลนะฮะเบอร์เริ่มเลยนะครับไซส์เนี่ยเท่ากับพวก Panerai เลยนะฮะอยู่บนข้อผมเนี่ยก็จะดูเต็มข้อไม้ข้อมือแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว end link เนี่ยก็จะเห็นว่าตัดลงมาตรงๆเลยนะครับไอ้ใส่อะใส่ได้นะแต่ว่ามันอาจจะดูแบบมีความเป็นนาฬิกาเหลี่ยมๆมาแปะบนข้อมือเล็กๆมากไปหน่อยนะครับซึ่งถ้าเกิดข้อมือใหญ่ๆเนี่ยมันจะดูเป็นทรงมากกว่านี้นะฮะมันจะออกมาอย่างเงี้ยนะครับดูมีความโค้งมีความแบบเข้ากับข้อมือได้ดีนะครับก็ลองดูนะครับคนข้อมือใหญ่เนี่ยเชื่อว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะส่วน feeling เวลาอยู่บนสายเหล็กนะครับหนักขึ้นประมาณนึงนะแต่ผมว่าเป็นความหนักที่ยอมเลยนะครับดีกว่าสายยางมากๆนะฮะด้วยความที่แบบมันไม่ชี้หน้าด้วยนะฮะแล้วก็การที่แบบโทนเนี่ยมันมาเป็นสีเงินๆละแล้วก็มี feeling ความใกล้เคียงกับ Rolex มากขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับคือจริงๆเรือนนี้เนี่ยจะบอกว่ามันไม่ได้ใกล้กับ Rolex มากขนาดนั้นนะหลายๆคนเนี่ยชอบไปเทียบกันเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาดำน้ำที่แบบมีบางอย่างคล้ายกันเฉยๆนะครับแต่อย่างพวก marker บางส่วนนะฮะเรื่องขนาด case size feeling การสวมใส่เนี่ยต้องบอกว่าคนละเรื่องเลยนะฮะอันนี้จะดูหนาแล้วก็ดูตันดูใหญ่กว่าเยอะนะครับใครที่กำลังหานาฬิกาที่แบบเอาไว้ใช้ดำน้ำจริงๆก็พอได้นะฮะแล้วก็สเปคการกันน้ำเนี่ยดีๆเลยนะครับทนน้ำทนแดดทนฝนสุดๆนะครับเรือนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคำตอบที่น่าสนใจมากนะฮะแล้วก็คู่สีใหม่สีเขียวเนี่ยถือว่าสวยงามดีใช้ได้เลยนะครับส่วนราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,800 บาทนะครับโดยที่ทาง CMG ก็มีเอาเข้ามาขายแล้วนะฮะคือสมัยก่อนดูโรเนี่ยอาจจะแบบหายากหน่อยนะฮะเพราะว่า CMG เนี่ยอาจจะยังแบบไม่ได้เอาเข้ามาหรือว่าอาจจะเอาเข้ามาแต่แบบไม่ค่อยมีขายแพร่หลายเท่าไหร่อ่ะแต่เดี๋ยวนี้ผมว่ามีเยอะละนะครับหลายๆร้านเนี่ยมีขายกันเพียบเลยนะฮะก็ลองไปซื้อกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ